เราก็จะพากันมาเที่ยวที่ตลาดน้ำคลองสวน100 ปีนะครับ
พ่อนี่ไงกล้วยหอมนี่ไง โอ้โหขนม
เมื่อเดินตลาดเหนื่อยแล้วเราก็จะแวะทานกาแฟโบราณกันก่อน
กาแฟเย็น 3 2หนูเอาอะไร
นะครับ
กาแฟเย็น 3ย่องเอาอะไร
เดี๋ยวเราจะนั่งพักดื่มกาแฟเย็นกันก่อน
กาแฟเย็น3โอเลี้ยงยกล้อหนึ่งหนมกงด้วยหนม
ปึ๊บ
อะไรอ่ะ
แต่ก่อนกินมันจะมีไส้ถั่วกับไส้งาแต่ว่า หลังๆมาเจอแต่ไส้งา
ขนมอ่อนทองนะเนี่ยอยู่ขนมกง ก้อนตะก้อนงานแต่งนะเขาทำ
ใช่มันเป็นขนมมงคลไม่รู้ยังอร่อยไหม
ดูวิธีชงกาแฟโบราณของ แม่ค้าตลาดนี้
ของไม่มีความ
เรามาชมจุดชมวิวด้านบนของวัดคลองสวนดูบ้าง เห็นหลังคาเลยนะครับด้านสูง จากคลองสวน วัดคลองสวน ก็จะเห็น ลำน้ำยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่มากนะครับ บรรยากาศของสะพานวัดคลองสวนนะครับ ตลาดคลองสวน100 ปีก็ จะ ปลูกร้านค้าตามแนวของลำคลองคลองสวนนะครับยาวไป ก็เป็นสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งที่ น่ามาเที่ยวนะครับ ก็มีของ หลากหลายนะให้เลือกซื้อหานะครับไม่ว่าจะเป็นของกิน ของใช้ ต่างๆนะครับ ที่ตลาด100 ปี คลองสวนนะครับวันนี้ก็ได้ ของติดไม้ติดมือไปอย่างละเล็กละน้อยนะครับ กระทงไม่ได้หลงทางนะครับกระทงยังลอยอยู่กลางน้ำ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศของวัดคลองสวน ตลาดคลองสวน100 ปีนะครับ
อร่อยนะ นุ่มแข็งเปรี้ยวเอาพ่อ
อร่อยมากถูกด้วย
เอออร่อยจริงอร่อยขายกันลูก25 บาท ง่าย
ตอนนี้เราก็
เดินมาไกลซะแล้ว
แวะรับประทาน ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกันนะครับติดกับบรรยากาศของคลอง
อร่อย ปากอร่อย
ติดกับคลองสวนเลยนะครับ ขนมอะไรเนี่ยอร่อยมากเลย
ยงอร่อย
อร่อย
อร่อย
ไปเอาผัดไทยมาจาน
เขาเรียกขนมอะไรนะ
ขนมเปี๊ยะไข่เค็มค่ะ
ขนมเปี๊ยะไข่เค็ม
เกี๊ยวไข่เค็มรสชาติดี
อร่อยมากอร่อยนิ่มไม่เหมือนวันนั้นวันนั้นแข็ง
วันนั้นไม่อร่อยวันนั้นหวานเจี๊ยบเลย
เนี่ยอร่อยด้วย
ดูหน้านายทุนของเราหน่อย
ในทุนของเราค่ะเดี๋ยวเลี้ยงเตี๋ยวค่ะเลี้ยงเตี๋ยวค่ะ
โอ้โหโอ้โอ้เดี๋ยว
เลี้ยงเตี๋ยวค่ะ
เราก็ว่า
มาแล้วค่ะเตี๋ยวอามาที่วาก่อน พ่อกันค่ะ ให้หนูก่อนหนูก่อนหนูเลย
สั่งเหมือนกันเหรอ
เหมือนกัน
เที่ยวภาคกลางถูกดีมีจริงก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแม่พิมพ์
รู้ป่ะ ทำไมเขามีน้ำให้เลยด้วยล่ะ อะไร
แม่อุชอบใจซื้อใหญ่เลย
ใช่
อันนี้เป็นอะไรเจ๊ไพขนม จุ๋ยกล้วย
อิ่มแล้วเนี่ยแต่ว่าอยากซื้อ
แวะร้านก๋วยเจ๋งอีกแล้ว
พ่อเปิดอันนี้ให้นิด
ดูหน้าแม่ค้าก่อน
เอาของพ่อ
ซื้อถั่วนะ แม่อุจะซื้อถั่วให้อีกแล้ว
ปิดเปิดไวไฟ
<laughs>
ตังค์หมดเร็ว
แบ่งสองจังหวัดกันตรงนี้เอง ฉะเชิงเทรากับสมุทรปราการ <laughs>
เท่าไหร่
ช็อปกระจายเลยอ่ะขนมอีกแล้ว
น้ำตาลเท่าไหร่
ขนม มีขนมแม่อู้จะกินขนมตาล
ไม่อยากกินซื้อให้พ่อกินเท่าไหร่น้ำตาลเท่าไหร่
คุณ หนูจะทานอะไรเนี่ย
ขนมต้ม
คุณหนูจะทานขนมต้มอ่ะ
และน้ำต้มเท่าไหร่ 30ค่ะ เป็น50
ว่าอยากกินน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวอ่ะ
น้ำมะพร้าวแท้ขวดละ 50นะ
ใครเอาน้ำมะพร้าวไหม
เอาที่บ้าน
เออที่บ้านมีนี่แหละ
แม่ซื้อ
เออไม่เอา <laughs> ลืมไป
แม่ซื้อไว้เออแม่ซื้อไว้
คุณหนูซื้อขนมกีบลำดวนจากร้านนาราทิพย์อีกแล้ว
ว่าพ่อปะ
ขนมเมืองยวนสูตรโบราณ
พ่อ
ขนมอะไรเอ่ย
เอามายิงนี่ ฮะนี่พ่อมาสแกนหน่อย
ซื้อขนมอะไร
นี่ซื้อปูหล่น
อ๋อ
ให้พี่ถ่ายไปก่อน สแกน
คราวนี้ก็มาซื้อปลาสลิดกันบ้าง มาในย่านนี้ก็ปลาสลิดขึ้นชื่อ ดูหน้าพ่อค้าก่อนรอระดับไหน
นี่แหละนะอย่าซื้อก่อนแล้วเข้าไป ไปสแกนข้างในตะเกียงหมดแล้ว
เลยครับ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ทำปลาคลุกเกลือแล้วพี่ก็ทำปลาดองน้ำเกลือกันหมด แต่เวลาพี่เก็บไว้ไม่ดีนะมันจะเหนียวเป็นยางไม่เชื่อ
เที่ยวสองจังหวัดแล้วสมุทรปราการครับฉะเชิงเทรา จากตลาดคลองสวน100 ปีนี่เอง
มา
ผลของการไปเที่ยวช้อปปิ้งวันนี้ดูสินค้าที่ซื้อได้มา
เนี่ยรสชาติเอาลงไปมีน้อยมันมีน้อยไหม
โอ้โห
ความจริงในนี้ก็ยังมีอยู่เยอะแม่
มีปะ
ยังมีอยู่
คุณพันธิวา
เดี๋ยวว่างค่อย
ส่งใบเบิกไปที่บริษัทฮีโน่เลย
ร้อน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 เปิดแอร์เปิดแอร์
ถึงบ้าน
เปิดแอร์เลย
สักทีเมื่อยมากเลยถึงบ้านแล้ว
ปิดแดดปิดแดดแดดส่อง
ติดมาก
เดี๋ยวพ่อต้องขึ้นเครื่องนวดก่อนแล้ว
โอ้โห พอ
โอ้
ปิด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 นี่ต้องมืดหน่อยเพราะว่าแดดส่อง